จงให้ด้วยความสุขใจของเรา เป็นความสุขที่เกิดมาจากการที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนมีค่า จงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้เถิด แต่ว่าเป็นเรื่องยากสำหรับที่เราจะคิดได้ว่า แล้วเมื่อไรมันจะหมดล่ะ เมื่อไรจะให้เขาพอล่ะ ก็ท่านลองคิดง่ายๆเลยว่าแผ่นดินที่ท่านอยู่อาศัยทั้งหมดเนี่ยทุกคนหวงไม่เคยให้ใครกันเลย แม้แต่แดนตัวเองก็พยายามที่จะเสียบต้นไม้ไปอยู่ฝั่งเพื่อนนน เพื่อจะได้ขยายพื้นที่อย่างน้อยปีละคืบก็ยังดี แต่มีกี่คนน่ะที่เหลือให้ตัวเองได้อาศัยอยู่อย่างไม่มีการให้เนี่ยมันไม่มี ให้หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแม้แต่ชิ้นเดียวที่ตัวเองเคยหวงเคย พยายามที่จะเอาระเบียบกฎหมายมากำกับว่าที่นี้เป็นของกูกูจะต้อง เป็นผู้ดูแลเป็นเจ้าของไปไปมาแม้แต่โลงเขายังซื้อให้อ่ะ ชีวิตไม่ได้มีอะไรที่เป็นของ ที่ยั่งยืนถาวร เรามาอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวเพียงแค่มาปรากฏภาพเป็นบางครั้งแล้วก็กระจายลายไปโดยธรรมชาติ จงชนะคนที่ พูดปดด้วยการพูดจริง ทำไมเรารังเกียจคนพูดปด แต่ขณะเดียวกันเราก็กลายเป็นคนที่ แอบไปใช้วิธีนั้น งั้นต่อไปนี้เราก็พยายามที่จะบอกตัวเองว่าอย่างน้อยฉันขอให้เป็นคนที่มีคุณธรรมเกิดขึ้น จะเป็นคุณธรรมเรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องของความชนะเรื่องของการให้เนี่ย เราจะขอเป็นผู้เดินตามพระพุทธเจ้า นั้นการเดินตามพระพุทธเจ้าตรงนี้เป็นเรื่องที่คนรักความ ดีงามที่ชีวิตนี้ควรจะได้เนี่ยก็ควรกระทำ ถ้าเราไม่ได้ใส่ใจในเรื่องอย่างนี้ก็เท่ากับว่าวันหนึ่งมันผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่เหลืออะไรให้เราได้ภูมิใจในชีวิต ถามว่ายากไหม ถ้าพูดโดยภาษาสำนวนที่เราพูดเนี่ยมันจะยาก แต่ถ้าโดยความจริงโดยธรรมชาติแล้วไม่ได้ยากอะไรเลย แต่เราไม่เคยคิดในมุมอย่างนี้ นั้นเราก็ควรที่จะมาเดินตามพระพุทธเจ้าดูในโอกาสเช่นนี้ ส่วนประการที่สองที่อยากจะเห็นพวกเรา เมื่อมาอยู่วัด มาปฏิบัติตนเป็นคน ที่เรียกว่าแนวหน้าแล้วนะเนี่ย คนแนวหน้าแล้ว อย่าเอาแนวหน้าแล้วไปอยู่ถอยหลังนะ นั้นเมื่อมาปฏิบัติตัวอย่างเป็นคนที่เรียกว่าแนวหน้า ก็ต้องเป็นคนที่มี ความพิเศษที่ตนเอง ได้มาอาศัยปฏิบัติตนเป็นคนที่อยู่แนวหน้าที่ปฏิบัติอย่างไรล่ะใครเห็นใครรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนได้ก้าวหน้าในการมาประพฤติปฏิบัติ ไม่มีใครรู้ดีเท่าเรา แล้วเราเองต่างหากที่ต้องรู้ชัดเจนว่าการมาปฏิบัติตนในฐานะเป็นผู้ อยู่ใกล้วัดอยู่กับวัด เราจะเอาอะไรมาเป็นตัวกำกับว่าคนวัดดีอย่างเงี้ย ใครมั่นใจละกลับไปบ้านคนที่บ้านต้องชื่นชมแน่ว่านี่คนเข้าวัดแล้วดีอย่างเงี้ย หรือว่ามีแต่คนที่บ้านเขาบอกว่ามึงไปกี่ครั้งกูก็รู้นิสัยมึงแล้วล่ะ แต่ถ้าเราไม่ พยายามที่จะขยับปรับตัวเอง ว่าคนมาวัดเนี่ยคือคนเป็นอย่างไร ก็ขอฝากสองประเด็นของคนมาวัด ประการที่หนึ่งขอให้เอาคำว่าวัดปฏิบัติเนี่ยไปใช้ในชีวิต กลับจากนี้จะต้องเป็นคนมีวัดปฏิบัติที่เอาไปจากวัดให้คนอื่นได้เห็นว่านี่คือแบบอย่างที่ดี เราจะต้องเป็นคนที่มีวัดปฏิบัติ ที่ตนเองก็ภาคภูมิใจตัวเอง วัดปฏิบัติที่ควรจะต้องนำกลับไปก็คือ อยู่แค่สามเรื่อง สามเรื่องที่จะต้องนำไปเป็นวัดปฏิบัติของเราอย่างไม่มีคำว่าหยุดยั้ง ประการที่หนึ่ง จงไปจัดการเขียนขอไข่ขยายฐานให้เป็นบอใบไม้ให้ได้ ฝึกจากขอไข่เป็นบอใบไม้ ขอไข่ก็คือ ลักษณะอาการของคำว่า ฉันเป็นคนที่ มีแต่หัวใจไม่เคยที่จะหยุดในการแข่งขัน การแข่งขันเป็นเรื่องดี แต่ทำไมเราจึงต้องใช้เวลาและชีวิตเราเป็นคนที่ไม่มีโอกาสขยายฐานของขอไข่มาเป็นบอใบไม้ ฝึกแบ่งปันกันเถอะโยม ฝึกเป็นคนที่มีอัธยาศัยน้ำใจ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดให้ใครก็รู้สึกว่ามีคนนี้ให้เราได้พึ่งพาอาศัยได้ แบ่งปัน ที่เต็มไปด้วยคำว่าเราคือผู้หนึ่งที่เป็นผู้มีสาระในการเป็นอยู่ในสังคมนี้ การแข่งขันเป็นโลกธุรกิจ การแบ่งปันเป็นชีวิตแห่งความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อเราต้องการมีความสุขก็อย่าขยันในการที่เรียกว่าเราคือกีฬาที่ต้องต่อสู้อย่างไม่มีคำว่าถอย เราก็เห็นความจริงว่าไม่มีกีฬาใดเลยที่ชนะจนกระทั่งถาวรไม่มี ฉะนั้นเรามาฝึกแบ่งปัน แบ่งปันก็มีสิ่งที่น่าแบ่งปันอยู่สัก 2-3 เรื่องเนาะ หนึ่งแบ่งปันทางวัตถุ เรามีอะไรเนี่ยลอง ตั้งใจเพื่อเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้คนอื่นได้มีส่วนรับรู้กับเราบ้าง ประการที่สองแบ่งปันในเรื่องของ อัธยาศัยน้ำใจที่ดีงาม ให้ความคิดความอ่านที่เขาได้สัมผัสแล้วรู้สึกว่าคนอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่ให้ เขาได้พึ่งได้ ภาษาพระที่เราใช้อยู่ตลอดเวลาว่าสัพพทานังธรรมทานังชินาติคือให้ธรรมะเป็นทานนี่ชนะการให้ทั้งปวง เราจงเป็นคนมีหัวใจมีน้ำใจพร้อมที่จะให้อัธยาศัยดีๆเนี่ยไปสัมผัสกับคนอื่น ให้เขารู้สึกว่าโอ้ยเนี่ยชีวิตเรานะเป็นชีวิตที่มีค่า ประการที่สามคือพยายามทำให้ในสิ่งที่เราคิดว่า ผู้มีธรรมะแล้วน่าสนใจคือไม่ทำตัวเองให้บกพร่องให้คนอื่นเขารังเกียจ ชีวิตที่เต็มไปด้วยข้อบกพร่องนั่นแหละคือเงื่อนไขที่เต็มไปด้วยปัญหา ดังนั้นการแบ่งปันคือแบ่งปันเรื่องของวัตถุ แบ่งปันเรื่องความดีและแบ่งปันเรื่องสิ่งที่ก่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ภาษาพระเขาเรียกว่า ให้วัตถุทาน ให้ธรรมทานให้อภัยทาน ถ้าฝึกแบ่งปันอย่างนี้ได้มากเท่าไหร่ ความสมบูรณ์ของชีวิตก็จะเติมเต็มมากขึ้น ประการที่สองเนี่ยเราไม่ควรจะใช้ชีวิตเพื่อ ทำลาย ที่น่ากลัวที่สุดก็คือทำลายตัวเอง ที่เราพบว่าตัวเองที่ถูกทำลายที่สุดถ้าสมมุติว่าเราเอาตัวเรามาตั้งเข้า แล้วตัวเราเนี่ย ขึ้นไปด้านสูงนี่ก็ได้ลงด้านต่ำก็ได้ ด้านต่ำถ้าลงมาก็จะพบเรื่องสัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกเปรตอสุรกายลงมาแค่4ก็พอแล้ว ไม่ต้องลงถึง32ชั้นอะไรที่เขาว่า ถ้าพอขึ้นข้างบนเนี่ยก็จะพบว่าเป็นมนุษย์ เป็นเทวดาเป็นพรหมเป็น อริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันถึงพระอรหันต์ คนบางคนทำลายได้แม้กระทั่งตัวเองอันเป็นที่รัก ที่จะได้แจมอยู่กับเรื่องความเป็นมนุษย์สักชั่วโมงในแสนยาก ที่จะไปอยู่กับความเป็น อริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันไปนี่ก็แสนยาก อย่าว่าแต่ จะได้ไปเป็นแม้แต่คิดถึงก็วันๆไม่คิดเลยอ่ะ คิดเป็นอยู่แต่เรื่องของการหมกมุ่นอยู่กับไอ้สิ่งที่มันต่ำๆอ่ะ สูงคิดไปไม่ถึง อันนี้ถือว่าเป็นความโหดร้ายที่น่ากลัวที่สุด ถ้าเป็นชาวพุทธรู้จักวัดปฏิบัติของพระเจ้าแล้วก็จะพบว่าเราไม่ควรทำลาย การทำลายเรื่องของคุณภาพของชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้าย งั้นจงอย่าทำลาย รักษาคุณภาพกว่าจะได้เป็นมนุษย์โยมว่าเป็นเรื่องยากมากๆเลยอ่ะ งั้นเมื่อเราได้มาแล้วจงอย่าทำลาย รักษาไว้รักษาความเป็นมนุษย์ รักษาความเป็นเทวดารักษาความเป็นพรหมรักษาความเป็นอริยบุคคล เราฝึกรักษาของเราไว้ให้คุ้มกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และพบพระพุทธศาสนา ประการที่สามต้อง ทำให้เกิดมี อย่าพยายามที่จะไปก๊อปปี้อย่างไร้สาระ คนอย่างเราน่าจะต้องเกิดมีในสิ่งที่ควรมี สิ่งที่ควรมี เช่นถ้าเรามาคิด ในคุณภาพง่ายๆวันนี้ฉันขออยู่ด้วยความเมตตาปรารถนาดีกับเพื่อนสักวันหนึ่งเนี่ยลองฝึกทำให้เกิดมีลองดู วันนี้ข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยความอดทนอดกลั้นและอดออม วันนี้ข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยความเสียสละ วันนี้ข้าพเจ้าจะอยู่ด้วยความรับผิดชอบ ทำอะไรมากไม่ได้วันนี้ฉันจะอยู่ด้วยรอยยิ้มที่ดีที่สุดสำหรับฉัน เผื่อชั่วโมงต่อไปมันไม่มีโอกาสยิ้มกูยิ้มเสียเรียบร้อยก่อน เหมือนโยมคนหนึ่ง แกบอกเวลาแกก่อนนอนนี่แกแต่งตัวสวยที่สุดเท่าที่แกจะแต่งได้ เรานั่งอยู่ด้วยวันแล้วแต่งไปหาอะไรเธอ แกบอกว่าแต่งไว้เผื่อเวลามันไม่หายใจผีจะได้สวย อย่างน้อยแกคิดในสิ่งที่เราอาจจะยังไม่คิดอ่ะ นั้นถ้าเราเข้าใจคำว่าเราเนี่ยต้องทำให้เกิดมีในตัวเราเนี่ยไม่ใช่เกิดเองนะท่าน ถ้าลองนั่งทำหน้าตาแบบบูดบูดบึ้งบึ้งลองดูมันจะบูดทันทีเลยนะ แต่ถ้านั่งใหม่เลยนั่งอิ่ม ยิ้มละไม นะหน้าตาท่านก็สดชื่น ไม่ใช่ว่าเอาความง่วงเมื่อคืนแล้วกูง่วงกูเบื่อเนี่ยกูเบื่อเนี่ย ทำไมเอาสิ่งเหล่านั้นมาใส่หน้าท่านแล้วขายหน้าล่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อคืนกูหลับไม่หลับกูไม่เกี่ยวกูจะอยู่แบบสบายของกูอะ ให้ชีวิตนี้สดชื่นด้วยพลังของเราเอง และท่านลองไปจัดการดูตัวเองก็ได้เวลานั่งสมาธิแล้วท่านนั่งแบบว่าท่านคิดว่ากูจะหลับอะ แล้วมันจะหลับจริงๆด้วย แต่ถ้านั่งใหม่กูสดชื่นนะใบหน้ากูอิ่มยิ้มละไม มันก็มีความสดชื่นยิ้มละไม ปลุกตัวเองอย่าทำลายตัวเองตรงนี้ยิ่งใหญ่มาก ท่านไปแต่งข้างนอกแต่งเท่าไหร่ก็ไม่ได้สิ่งที่ควรได้หรอกแต่กลับมาทำให้ สิ่งที่ควรมีกลายเป็นหน้าสงสารไปอ่ะ เดี๋ยวนี้โยมผู้หญิงฉันขอโทษเดี๋ยวอาจจะไปแทรกแซงเขาหน่อย เขียนคิ้วอะไรไม่รู้ป้ายดังปื๊ดไปเงี้ย เกินไป คิ้วคนไม่ใช่คิ้วควาย แล้วสงสารเวลาบวชชีเนี่ยโอ้โหคิ้วไม่รู้จะไว้ตรงไหนกู ท่านอย่าทำร้ายตัวเองท่านใส่ความสดชื่นในตัวเองดีกว่าที่ไปทำอะไรให้ตัวเองต้องอับอายขายหน้า อย่าไปเติมในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเติมแต่เติมสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยสดชื่น อิ่มใจ นี่คือวัดปฏิบัติที่ควรทำเช้าขึ้นมาฉันจะขอเป็นคนแบ่งปันฉันเป็นคนรักษาฉันเป็นคนทำให้เกิดมีในเรื่องอะไรที่ควรทำ ส่วนสุดท้ายที่พวกเราจะต้องนำไปใช้ในฐานะที่เป็นชาวพุทธว่าฉันเกิดมาชาตินี้ ขอดำเนินชีวิตไปสู่ความไม่ทุกข์ให้ได้ทุกนาทีของชีวิต อย่าเอาชีวิตนี้ไปฝากไว้ว่าพรุ่งนี้กูจะดับทุกข์ วันนี้โอ้ยมานั่งภาวนาเดี๋ยวพอตอนเย็นเขาเลิกกูจะได้ลาศีลกูจะได้พ้นทุกข์ทีนึง ความคิดผิดเนี่ยมันทำร้ายเรามานานแล้ว อันเราคิดใหม่ ขอให้นาทีนี้เป็นนาทีที่ดีสุด ดีสุดอยู่ตรงไหนดีที่จิตใจโปร่งสบาย งั้นทำให้จิตโปร่งสบายนี่ก็ทำตรงไหนอ่ะ ก็มาดูจิตที่ไม่สบาย ถ้าพูดโดยภาษานักปฏิบัติเขาเรียกว่านิวรณ์ห้า ปรากฏแก่ใครจิตนั้นไม่สบายเลย หนึ่งกามฉันทะเกิดกับใครไม่สบาย สองพยาบาทเกิดกับใครไม่สบาย สาม ถีนมิทะง่วงนอนนี่มันไม่สบาย สี่ ฟุ้งซ่านรำคาญนี่ไม่สบาย ห้าลังเลสงสัยไม่สบาย งั้นท่านรู้เถอะว่าความไม่สบายมีอยู่ห้าเรื่องเท่านี้ เหมือนนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็พอดีโอ้ วันนี้น่าจะอยู่พรุ่งนี้ยังอยู่ได้อีกวันนะวะ พรุ่งนี้วันสงกรานต์มะรืนนี้ก็น่าจะอยู่ต่อนะ ในขณะที่คิดว่าน่าจะอยู่ต่อ ไม่ได้กูห่วงที่บ้านเหมือนกันวะ ท่านลองเกิดดูว่าไม่ได้ใครมาทำร้ายท่านเลย แม้ใครจะนั่งเทศนั่งสอนดีอย่างไรก็ตามจิตของท่านมันกลายเป็นขัดแย้งมาแล้ว ดังนั้นเราจะต้องมาจัดการแก้ไขเราว่าอย่าให้นิวรณ์ทั้งห้าเนี่ยมาเป็นตัวทำลายเรา ทีเมื่อนิวรณ์ทั้งห้าไม่ทำลายจะทำยังไงอ่ะ อันนี้คือความพิเศษมากที่พระเจ้าสอนเรา ง่ายๆเลย สอนได้ง่ายเนี่ยมีวิธีการที่ เอามาเพื่อกำกับเราอยู่ 2-3 ประเด็นหรือ 2-3 ความหมายที่น่าสนใจ ถ้าเอาแบบธรรมดาธรรมดาเลยก็คือ ชีวิตต่อไปนี้ปลอดจากการดูแลตัวเราอย่างถูกต้องไม่ได้แล้ว ต้องระมัดระวัง ตั้งใจใคร่ครวญ จะดื่มน้ำก็ต้องระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญจะอาบน้ำจะซักผ้าจะทำอะไรทุกอย่างต้องไม่ทิ้งคำสามคำนี้ เมื่อไม่ทิ้งคำสามคำนี้ชีวิตของท่านก็ดับทุกข์ทันทีเพราะนิวรณ์เข้าไม่ได้ นิวรณ์คือสิ่งที่มันเข้ามาสอดแทรกเมื่อเราขาดคำว่าระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญนิวรณ์ก็เกิดพอนิวรณ์เกิดเราก็มีความทุกข์ เราดับนิวรณ์โดยที่เราไม่ต้องไปจัดการกับนิวรณ์แต่เรามาอยู่กับคำว่าระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญ นิวรณ์ไม่มีสิทธิ์แทรกในดวงจิตพอนิวรณ์ไม่มีสิทธิ์แทรกความทุกข์ก็ดับ หรือประการที่สอง เรามาฝึกตัวเองว่าฉันเกิดมาชาตินี้ขอให้ได้มีสิ่งสามอย่างอยู่กับเราคือสะอาดสว่างสงบ ขอให้ฉันเป็นคนสะอาดจิตสกปรกอย่าให้เกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ขอให้จิตใจของฉันอยู่สว่างขอให้ฉันอยู่สงบสามอย่างนี้ก็กลายเป็นคุณภาพของจิตที่ดี หรือไม่พอใจในคำนี้ก็ เราไปให้ไกลกว่านั้น ก็คือทำหน้าที่ไม่หวังไม่เป็นแล้ว ต่อไปนี้ไม่ต้องไปคอยใครชมไม่ต้องให้ใครเขามานิยมชมชอบแต่ฉันจะทำหน้าที่ เพราะดวงตาก็ดีใบหน้าก็ดีของในร่างกายเราก็ดีแม้กระทั่ง ลมหายใจ หัวใจที่ปั๊มอยู่มันทำหน้าที่ไม่เคยมี การไปขอร้องหรือให้ใครเข้าใจมัน มันทำหน้าที่ของมัน หัวใจสูบฉีดเลือดลมโอ้โห ตอนที่เขาทำอัลตราซาวด์ ฉันดูตอนหัวใจบึ้ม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 แล้วถ้ามันบึ้มแล้วมันไม่บึ้มกลับอ่ะ โอ้โหมันทำงานยอดจริงๆเนาะ ไม่เคยหยุดเลย ดังนั้นเราที่มีชีวิตอยู่เมื่อรับประโยชน์จากหัวใจรับประโยชน์จากเลือดรับประโยชน์จากเซลล์ต่างๆของร่างกายแล้วเรามาตัดตอนอยู่ไม่ทำหน้าที่นั้นหรือความเป็นเรา งั้นต่อไปนี้ไม่มีคำว่าหยุดกลับไปบ้านไม่บ่นแล้วกูเหนื่อยจะตาย ทำไมกูลำบากอย่างนี้ไม่บ่น ถ้าบ่นก็ถามหัวใจทำไมมึงเหนื่อยไหมมึงบ่นดี งั้นเราเมื่อออกไปทำหน้าที่จะไม่บ่นแล้วเลิกกลับไปบ้านครั้งนี้ใครเคยขี้บ่นขี้อะไรทั้งหมดหยุดแล้วไม่บ่นเด็ดขาดตลอดชีวิต เจอทั้งคนที่บ้านแปลกมากเลยอ่ะ นี่คนไปวัดดีอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ว่าดีไงเธอไปบ้างเดี๋ยวเธอจะได้ดีบ้าง งั้นเราจะต้องรู้ว่าเราทำหน้าที่ กินข้าวทำหน้าที่อาบน้ำทำหน้าที่เช็ดบ้านทำหน้าที่หุงข้าวทำหน้าที่ทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ถือว่าเป็นภาระงานที่เราควรแก่การภาคภูมิใจคนอย่างเรามีสิทธิพิเศษมาก ไม่หวัง ท่านกินข้าวเข้าไปในท้องเนี่ยมีไหมที่หวังว่ามึงช่วยย่อยย่อยนะย่อยนะย่อยนะ ไม่มี ไม่เคยมีความหวังของเราจึงไปจัดการธรรมชาติได้ เวลาท่านนอนเนี่ยท่านลองหวังให้นอนเนี่ยกูจะนอนกูจะนอนมันไม่นอนหรอก แต่พอท่านหยุดจากความหวังท่านจะหลับพลอย ไปเลย เช้าขึ้นมาบางทีนึกไม่ได้กูหลับบ่เมื่อกี้ งั้นเราจะต้องมีคุณภาพของจิตถึงขั้นที่เรียกว่าไม่หวังแล้วนะชาตินี้ อย่าเอาความหวังมาตัดตอนให้ตัวเองเนี่ยง่ายต่อการไปอยู่ความทุกข์ อย่าให้ความหวังนั้นกลายเป็นตัวอุปสรรคของชีวิต ประการสุดท้ายคือไม่เป็นอะไรเลยท่านอย่าเป็นอะไรขึ้นมานะ เป็นอะไรแล้วท่านจะมีปัญหาตลอดชีวิตเลย นั้นต่อไปนี้เราไม่เป็นอะไรเลย ฟังยากใช่ไหม เพราะท่านลองเป็นก็ไปดูนี่เนี่ยเป็น อุบาสิกาเป็นผู้ถือศีลแปด กลับถึงบ้านกูยังเป็นอุบาสิกากูถือศีลแปดนะ สามีจับมึงอย่ามาจับกูมึงรู้ว่ากูเป็นใคร พอลูกเรียกว่าแม่แม่อะไรกูเป็นอุบาสิกามึงไม่รู้เรื่องเหรอ ท่านลองเป็นเข้าไปดูท่านจะมีปัญหาตลอดชีวิตเลย แต่สิ่งที่ทำให้ท่านพ้นจากล็อกของความทุกข์คือท่านทำหน้าที่ไม่หวังไม่เป็น จนกระทั่งตอบกับตัวเองได้เลยว่าทำหน้าที่ไม่หวังไม่เป็น ธรรมะใครทำใครได้ มันเป็นคุณสมบัติที่เราควรจะได้รับมาอย่างภาคภูมิใจถ้าพูดตามภาษาพระเขาเรียกว่าไตรสิกขา ฉันแปลให้สามสำนวนสำนวนที่หนึ่งคือ ไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาแปลว่าระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญนี่สำนวนที่หนึ่ง ท่านลองไปใช้ดูใส่รองเท้าระมัดระวังตั้งใจใคร่ครวญรับรองทำอย่างนี้รับรองคางคกไม่อยู่ในรองเท้า เปิดมาดูหน่อย ประการที่สองก็คือสะอาดสว่างสงบศีลสมาธิปัญญาเนี่ยสะอาดสว่างสงบเนี่ยศีลสะอาด ปัญญาคือสว่างแล้วก็สมาธิสงบ ขอให้คำเหล่านี้มาเป็น ความคุ้นเคยกับเราไว้ได้ ถ้าเราคุ้นเคยคำเหล่านี้ไม่ได้เราก็ไม่มีที่ไปใน การหาความดีใส่ตัว แต่สุดท้ายนี่สำคัญมาก ก็คือทำหน้าที่ ยอมรับตาทำหน้าที่มันไม่ได้หวังไม่ได้เป็นอะไรเลย หูทำหน้าที่ในการฟัง จมูกมีหน้าที่ในการ รับรู้ สูดอากาศเข้าร่างกาย ร่างกายมีทำหน้าที่ในการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง จิตใจมีหน้าที่ในการฟอกเลือด มันไม่เคยขอร้องให้ใครไปเข้าใจมัน มันทำหน้าที่ของมันแล้วเราก็ใช้คุณสมบัตินี้ มาทำหน้าที่ไม่หวังไม่เป็นอะไรเลยนะอย่าเป็นนะท่านนะ กลับถึงบ้านถ้าเจอสามีก็อย่าเป็นอุบาสิกาไปเป็นอะไรล่ะ ภรรยา กลับถึงบ้านเจอลูกก็ไปเป็น แม่เจอพ่อก็เป็น ลูก อย่าไปเป็นอะไรแต่ไปทำหน้าที่ตามที่ปรากฏอยู่ในขณะนั้น ถ้าเราไปทำหน้าที่โดยความเป็นอยู่ของขณะนั้นเราก็ดับทุกข์ทันทีเพราะมันคลายอุปาทาน แต่ถ้าเราไปโอ้กูต้องเป็นอย่างนั้นกูต้องเป็นอย่างนี้ มานี่เคยเป็นมาแบบโอ้โหได้ปวดหัวบางทีก็ เป็นพระดีอย่างเงี้ยโอ้โห ไปโรงเรียนหนึ่งเด็ก เดินจะชน ฉันก็บอกเกินไป ในที่สุดไอ้ฝ่ายปกครองเรียกมา ว่าทำไมถึงต้องเดินมาประจันหน้า พระไม่รู้จักเกรงอกเกรงใจ เด็กเขาจะชนเขายังไม่รู้สึกว่าต้องเรียกมาพบอ่ะ ให้เราเป็นพระเนี่ยรู้สึกเข้าท่าต้องเรียกกันมาพบ พอเรียกมาคุยปั๊บ เด็กก็บอกว่าอยากทดลองอาจารย์ว่า คนละก้าวใครจะเหยียบใครกัน คือเดินเส้นทางเนี่ย เขาอยากสนุกเขาอ่ะ เราก็เดินไปประจันหน้ากัน ฉันก็เห็นว่ากูขยับไปหนึ่งก้าวก็เหยียบกันแน่แล้วแหละ ฉันก็ชึ่งออกข้างทางแล้วเขาก็บอกนั่นแน่ ก็เป็นความสุขของเขาไม่ได้หวังอะไรเขาไม่ได้เป็นอะไรนี่ แต่เราไปอุปาทานเราทุกข์เกือบตาย ดังนั้นการที่เข้าถึงธรรมะเนี่ยต้องระวังว่าเราต้องรู้จัก นำมาเป็นวิถีชีวิตเรา ถ้านำมาไม่ได้ท่านก็กลายเป็นเพียงแค่ผู้ได้มีส่วนในการรับรู้และเข้า